เอาเฮ้ยกระดาษมาทำให้มันหน่อยได้
ทำอะไร
เดี๋ยวขี้เต็มเลยเนี่ย เออเก็บเก็บไปทิ้งมั่งเออ เออ ไปทิ้งก่อนเออ
เล่นอยู่สองอย่างนะชิงช้ากับไอเนี่ยไอแท่งเนี้ย
เอาตัวมันใหม่ เอาหยดหยด
ชอบเหลือเกินนะไอแท่งเนี้ยอร่อยเหรอคะฟี่ แม่ซื้อให้ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
เอาปูให้ใหม่ดิเฮ้ย สักสักแผ่นเออ สองแผ่นทับกันอ่ะ
แม่ซื้อให้ฟี่ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ กดลงไปเนี่ยเออให้มันแข็งตั้งพอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละพอแล้วเปลือง
อ๋อมันมีถั่วแค่รอบนอกนะเนี่ยพี่บอลข้างในไม่น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่มี
ข้างในมีเหรอแม่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
นี่
อร่อยไหมคะ เกลื่อนเลยนะคะพี่แตมเก็บกวาดกรงด้วยนะคะพรุ่งนี้
เอาอีกแล้ว
ก็ต้องทำทุกวันล่ะอยากเลี้ยงน้องก็ต้อง ยอมเหนื่อย
อืม